สวัสดีและสวัสดีครับสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวฝาสูงต่ำนะครับฝาสูงต่ำก็จะมีลูกให้แล้วก็ฝาให้นะครับชุดหนึ่งครับชุดนี้ครับมาดูกันครับมาดูกันมาดูกันครับฝาสูงต่ำครับมุสเราจะเอาต่ำมานะครับนี่ครับนะครับต่เสียงก็เพาะนะครับกาเพาะครับต่ำครับเป็นต่ำนะครับทีนี้เราจะเอาสูงนะครับเอาสูงเอาสูงนะครับมีสูงนะครับฝา เขย่ามาอย่างนี้ครับมันก็เป็นสูงนะครับสูงครับมันก็เป็นสูงนะครับนี่ครับสูงแล้วครับฝาครับฝาสูงต่ํานะครับนี่ครับเดี๋ยวสูงอีกทีนึงครับสูงครับสูงครับอ่าสูงแล้วนะครับอย่างนี้สูงครับอ่าสูงครับสวยมากนะครับฝาฝาสูงต่ําครับเวลาเวลาเราเล่นนะครับเวลาเราเล่นมันก็จะมีมาร์กนะครับเราดูมาร์กไว้ให้ดีเวลาเล่นเราก็ขอนะครับตัวนี้ครับตรงนี้จะเป็นสูงตรงนี้จะเป็นต่ํานะครับ สูงต่านะครับสนใจก็ทักสนใจก็โทรมาได้ครับโทรมาเบอร์โทรนะครับ094-946-4888หรือ ID เดยไลน์ก็ตามนี่48 48นะครับ094-946-4888นะครับร้านเราเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับครับสวัสดีครับ